ศูนย์การบินทหารบกนำทหารผ่านศึกที่เป็นอดีตข้าราชการของศูนย์การบินทหารบกพร้อมด้วยกำลังพลหน่วยขึ้นตรงร่วมกันวางพวงมาลาต่อหน้าอนุสาวรีย์วีรกรรมเนื่องในวันทหารผ่านศึกครับ ช่วงเช้าวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก พลตรีสิริพล ชินบุตร ผู้บัญชาการศูนย์การบินทหารบกได้เป็นประธานในการประกอบพิธีเนื่องในวันทหารผ่านศึกณลานหน้าอนุสาวรีย์วีรกรรมภายในค่ายสมเด็จพระศรีนครินทราศูนย์การบินทหารบกตำบลเขาพระงามอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีสำหรับการประกอบพิธีนะครับได้มีการกล่าวสดุดีถึงวีรกรรมของทหารผ่านศึกรวมทั้งได้มีการตั้งทหารกองเกียรติยศมาร่วมในพิธีซึ่งมีอดีตนักบินช่างเครื่องและผู้ที่เคยร่วมปฏิบัติหน้าที่ในสมรภูมิต่างๆมาร่วมในพิธีอย่างสมเกียรติสำหรับทหารผ่านศึกของศูนย์การบินทหารบกนั้นได้เข้าร่วมในภารกิจในสมรภูมิในการนำอากาศยานเข้าสนับสนุนในการรบทั้งนี้การจัดกิจกรรมวันทหารผ่านศึกเนื่องจากเห็นได้ว่าทหารผ่านศึกทุกนายเป็นผู้เสียสละเลือดเนื้อและชีวิตในการปกป้องพื้นแผ่นดินไทยจนทำให้ประเทศไทยมีความเป็นเอกราชมาถึงทุกวันนี้นับว่าเป็นผู้ที่ทำคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติบ้านเมืองซึ่งเป็นการระลึกถึงคุณงามความดีของทหารผ่านศึกที่ถือว่าเป็นวีรบุรุษครับ